มันมีวิธีพูดสาปแช่งคนอื่นแบบบริสุทธิ์นะคะ มันเป็นวิธีของคนที่มีบารมีสูง แล้วก็มีปัญญานะคะ ถึงจะได้รับสารข้อมูลนี้ วิธีนี้เป็นวิธีสายดาร์กนะคะ เป็นศาสนาจิตวิทยาสายดาร์กที่แก้วเอาไว้สอนลูกศิษย์นะคะ ก็คือเป็นวิธีการฝังจำในสิ่งที่เขารู้สึกเจ็บปวด ทำอย่างไรรู้ไหมคะ วิธีการนะคะก็คือเราเนี่ยพูดกับเขาโดยที่เราพูดหวังดีค่ะ แต่ให้เราพูดประโยคหรือเรื่องราวที่เขารู้สึกเจ็บปวด เช่น ครอบครัวไม่รัก เพื่อนไม่รัก อาจจะโดนหลอก โดนแฟนหลอก โดนเพื่อนหลอกนะคะ เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวด แต่เขาเนี่ยฝังมันเอาไว้ในใจ และวิธีการก็คือให้เราพูดเรื่องราวเหล่านั้น เพื่อที่จะให้พลังงานของคนที่มีบารมีอย่างเราเนี่ยนะคะ ไปฝังเรื่องเรื่องนั้น เพื่อที่จะให้เรื่องนั้นยังอยู่คงทนค่ะ นี่คือวิธีสาปแช่ง วิธีคำสาปแบบบริสุทธิ์ของสายแม่มด สายดาร์กนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณไม่ต้องไปดุด่าว่าเขา ไม่ต้องไปด่า ไม่ต้องไปสาปแช่ง ไม่ต้องพูดจาหยาบๆค่ะ แต่ให้คุณพูดหาช่องทางหาเวลาที่ไปเจอกับเขานะคะ เพื่อที่จะพูดหวังดีกับเขา แต่ให้พูดเรื่องที่เขารู้สึกเจ็บปวด นั่นแหละค่ะ และสิ่งนั้นเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่ในแกนสมองของเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าค่าพลังงานของคนที่มีบารมีสูงอย่างพวกเรานะคะ จะเป็นค่าพลังงานที่สามารถฝังความจำลงไปในจิตใต้สำนึกของบุคคลได้ค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราฝังสิ่งนั้นลงไป เขาจะนึกถึงคำที่เราพูดเนี่ยเป็นระลอกละลอกนะคะ เขาจะไม่สามารถที่จะลืม เพราะว่าเราเนี่ยฝังเอาไว้แหละ ฝังไมโครชิปในสมองแหละ และมันจะทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดเรื่องนั้นซ้ำๆซ้ำๆค่ะ วิชานี้เป็นวิชาสายดาร์กนะคะ สามารถเอาไว้ใช้กับคนที่ทำไม่ดีกับท่าน แต่ต้องเป็นบุคคลที่มีบารมีสูงนะคะ แต่มันก็แน่นอนค่ะ คนที่มีบารมีสูงนะคะ จะไม่พูดจาหยาบคายหรือจะไม่พูดด่าคนค่ะ แต่จะพูดในสิ่งที่มันทำให้เขาฝังจำ และเมื่อไหร่ที่คนที่มีบารมีสูงพูดเรื่องที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเจ็บปวดได้ นั่นก็แสดงว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยได้ทำอะไรไม่ดีกับเราค่ะ เราถึงพูดวิธีนี้ออกมา และมันเป็นวิธีที่สร้างความเจ็บปวด อย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้เขาออกจากจุดตรงนั้นไม่ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ มันก็เลยเป็นคำสาป เป็นสาปที่บริสุทธิ์ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ และบุคคลคนนั้นจะออกจากชีวิตคุณด้วยค่ะ และเขาก็จะไปเจอโชคชะตาในแบบที่เขาเป็นอยู่แล้วนะคะ ในแบบที่เขาเป็นอยู่แล้ว และมันจะเป็นฝังจำ เมื่อไหร่ที่เขาเจ็บปวด เขาจะนึกถึงเรา ในเรื่องนั้น และมันก็จะย้อนกลับไปทำให้เขารู้สึก ว่าเขาไม่น่าทำไม่ดีกับเราเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วิชาสายดาร์ก